สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะลูกก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะครูกิ๊กนะคะก็จะมาสอนเรื่องอวัยวะภายในของร่างกาย เด็กๆรู้ไหมคะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอวัยวะภายนอกของร่างกายไปใช่ไหมคะ เด็กๆก็รู้แล้วว่าอวัยวะภายนอกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เช่น หู ตา จมูก ปาก มือ แขน ขา และเท้านั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าอวัยวะภายนอก ทำไมถึงเรียกว่าอวัยวะภายนอก เพราะทำไมคะ นักเรียนสามารถจับต้องได้ใช่ไหมคะ อันนี้ อวัยวะภายนอก แต่ถ้าเป็นอวัยวะภายในเราจะมาเรียนรู้กัน อวัยวะภายในนักเรียนไม่สามารถจับต้องได้เพราะว่าทำไมลูก มันอยู่ข้างในนะคะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็คือสมองนะคะ เด็กๆรู้ไหม สมองก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีหัวใจนะคะ คนเราก็จะมีหัวใจหนึ่ง อันใช่ไหมคะหัวใจของคนเรานะคะ เวลานักเรียนชูขึ้นมานะคะ เข้ากับกำปั้นมือของนักเรียนนะคะกำปั้น หัวใจเราก็จะเข้ากับกำปั้นมือของเรานี่เองนะคะ แล้วก็ปอดนะคะ คนเราจะมีปอดอยู่สองข้างนะคะแล้วก็มีกระดูกนะลูก มีกระเพาะอาหารนะคะ มีลำไส้ อันนี้ก็เรียกว่าอวัยวะภายนอกทั้งหมดอวัยวะภายในทั้งหมดเลยนะคะ สังเกตง่ายๆ เทคนิคการจำนะคะ อวัยวะภายในเด็กๆไม่สามารถจับต้องได้ แต่ถ้าเป็นอวัยวะภายนอกเด็กๆสามารถจับต้องได้ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีเกมบอกใบ้ทายคำมาให้นักเรียนเล่นนะคะ ข้อแรกนะคะเขาบอกว่า คำใบ้ที่1นะคะ มีอยู่สองข้าง มีลักษณะรูปร่างคล้ายกรวยเมื่อกี้นะครูบอกอะไรนะที่มีสองข้าง เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ เป็นคืออะไรคะ คือปอดนั่นเองนะคะ ปอดเรามีสองข้าง มีรูปร่างคล้ายกรวยนั่นเองนะคะ ต่อมาคำใบ้ที่สองนะคะคำใบ้ที่สองเขาบอกว่า มีลักษณะยาวๆเลยเด็กๆ อะไรเอ่ยที่มีลักษณะยาวๆ คล้ายสายยาง อะไรนะที่มันคล้ายสายยางแล้วก็ยาวๆ สมองหรือเปล่า หรือจะเป็นลำไส้หรือจะเป็นกระเพาะอาหารเด็กๆรู้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ คือลำไส้นะคะลำไส้ ต่อมานะคะ มีลักษณะคล้ายถุงขนาดใหญ่เลย อะไรนะที่คล้ายถุงขนาดใหญ่ และยืดหยุ่นได้ด้วยค่ะ เก่งมากลูกก็คือกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ ต่อมาคำใบ้ที่4นะคะ มีรูปครึ่งวงกลมคว่ำนะคะ มีรอยหยักๆ อะไรนะที่มีรอยหยักๆเด็กๆคิดซิ ถูกต้องลูกก็คือ สมองนั่นเองนะคะ คือสมองเนาะ ต่อมานะคะเรามาสรุปกันนะคะสรุปความรู้จากกิจกรรมกันนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายของคนเรานะคะมีหลายส่วนเลยมากมายเลยเช่นสมองเด็กๆเห็นไหมคะสมอง สมองตรงนี้นะคะสมอง มีกระดูกกระดูกก็คือตรงนี้นะคะกระดูก กระดูก มีหัวใจนะคะหัวใจ มีอะไรคะมีปอดนะคะปอด ปอดอยู่ตรงนี้นะคะมีลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละส่วนนะคะจะมีลักษณะนะคะแตกต่างกันแล้วก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปด้วยเนอะลูก อันนี้ก็คือสรุปความรู้ที่ได้จากการเรียนเมื่อกี้ไปนะคะ ต่อมาเรารู้แล้วว่าอันไหนเป็นอวัยวะภายนอกอันไหนเป็นอวัยวะภายในนะคะคุณครูก็จะมีใบงานนะคะให้เด็กๆทำนะลูกใบงานนะคะบางคนอาจได้รับแล้วแต่บางคนยังอาจจะยังไม่ได้รับใช่ไหมลูกเพราะว่าไปรษณีย์นะคะเพิ่งจะมารับเมื่อวานเนาะบางคนอาจจะได้แล้ววันนี้หรือยังไม่ได้นะคะเด็กๆก็ดูคลิปวิดีโอไปก่อนนะลูก เมื่อเด็กๆดูจบปุ๊บเด็กๆได้ใบงานมาเด็กๆค่อย กลับมาทำย้อนหลังนะคะ เรามาดูใบงานกันนะคะเขาบอกว่าคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนนะคะสังเกตภาพต่อไปนี้เขียนชื่ออวัยวะและระบุว่าเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอก คุณครูจะทำข้อแรกให้ดูก่อนนะคะข้อแรกเด็กๆรู้ไหมอะไรที่มีสองข้างที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ ก็คืออวัยวะนี้คืออะไรลูก คือปอดเด็กๆก็ใส่ไปเลยค่ะคือปอด ปอดเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกลูก ภายในหรือภายนอกลูก ภายในนั่นเองนะคะเด็กๆก็เขียนไปเลยปอดเป็นอวัยวะภายในนั่นเองนะคะอันนี้ข้อ2ถึงข้อ8นะคะคุณครูก็ให้เด็กๆกลับไปทำเป็นการบ้านนะลูกอย่างเช่นข้อ2ก็ถามว่าอวัยวะนี้คืออะไร คือจมูกใช่ไหมลูกเด็กๆก็เติมไปเลยว่าจมูก จมูกเป็นอวัยวะภายในหรือภายนอกแล้วจมูกมันจับได้ไหมถ้าจมูกจับได้จับต้องได้แสดงว่าเป็นอวัยวะภายนอกนั่นเองนะคะคุณครูก็ให้เด็กๆกลับไปทำนะคะเป็นการบ้านลูกแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปมาด้วยคุณครูจะได้ตรวจเช็คคะแนนว่าเด็กๆได้ส่งงานคุณครูครบแล้วนะคะ ครบแล้วนะลูก จบแล้วนะคะเรื่องอวัยวะภายนอกภายในนะคะเรื่องอวัยวะภายใน คุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะที่คุณครูสอนไปนะลูกก่อนที่เราจะเจอกันในคาบเรียนหน้าเด็กๆก็เข้าไปนะคะใน YouTube นะคะ พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กเด็กๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการเรียนนะคะ วิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะลูกอ่ะก่อนที่เจอคาบหน้าอีกรอบนึงนะคะ เด็กๆก็ช่วงนี้นะลูกโควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ ยอดก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะลูกอ่ะถ้าเด็กๆไม่มีความจำเป็นนะคะ เด็กๆก็อยู่บ้านเนาะจะได้ลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ หรือว่าจะออกไปข้างนอกเด็กๆก็ใส่แมสด้วยนะคะ ใส่แมสแล้วก็เวลาจะรับประทานอะไรหรือหยิบจับอะไรจะกินอะไรนะคะ เด็กๆก็ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะครูกิ๊กก็เป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆทุกคนนะลูกอ่ะเราจะผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย